ค่ะคุณธนวัฒน์สวัสดีค่ะ
กรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำประจำสัปดาห์นี้แนวโน้มจะเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงคะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะกรอบของราคาทองคำเองเนี่ยแนวรับจะอยู่ที่ 1,690 เหรียญนะคะ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,730 เหรียญ ถ้าเป็นเงินบาทบ้านเราอยู่ที่ระดับประมาณ 24,600 นะคะจนถึง 25,200 บาทต่อบาททองคำโดยรวมเนี่ยราคาทองคำเองได้มีการปรับตัวลดลงมาแล้วทั้งหมด 3 สัปดาห์นะคะหลังจากที่ขึ้นติดต่อกันประมาณ 8 สัปดาห์ได้นะคะ
ค่ะ
ในสัปดาห์นี้เองเรามองว่าโอกาสในการย่อตัวอาจจะมีบ้างแต่เรามองว่าค่อนข้างจำกัดนะคะเพราะว่าโดยรวมเนี่ยทุกครั้งที่มีการย่อตัวลงมาของราคาทองคำเองก็จะสามารถกลับขึ้นมายืนเหนือที่จุด 1,700 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ยังแนะนำนักลงทุนว่าทุกครั้งที่มีการย่อตัวยังแนะนำให้เริ่มเข้าซื้อได้นะคะส่วนสัปดาห์นี้เองข่าวที่สำคัญที่ต้องติดตามนะคะก็จะมีในวันอังคารนี้จะมีการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะ BOJ เองซึ่งก็อาจจะต้องรอดูว่าจะมีการพูดถึงในเรื่องของนโยบายการอัดฉีดสภาพคล่องหรือเปล่านะคะซึ่งถ้ามีเนี่ยก็น่าจะส่งผลกับการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำเหมือนในรอบที่แล้วที่ได้มีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาในระบบเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในปัจจัย ที่ต้องติดตามอีกก็ยังเป็นข่าวของทางประเทศทางฝั่งยุโรปเองนะคะไม่ว่าจะเป็นกรีซเองหรือว่าทางสเปนเองก็ตามเกี่ยวกับท่าทีของประชาชนในเรื่องนโยบายการรัดเข็มขัดของสองประเทศนี้นะคะ แล้วก็วันศุกร์เองจะมีการประกาศตัวเลขของทางสหรัฐอเมริกาก็จะเป็นตัวเลขสำคัญ2ตัวก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรแล้วก็ตัวเลขการว่างงานของตลาดสหรัฐสัปดาห์นี้ข่าวก็จะถือว่าเห็นได้ว่ามีข่าวแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวที่เป็นข่าวตัวใหญ่มากนะคะ
ค่ะ
โดยรวมดังนั้นเราจะมองว่าน่าจะยังอยู่ในกรอบอยู่และถ้ามีการย่อตัวลงมาก็น่าจะค่อนข้างจำกัดค่ะ
ค่ะแต่ว่าน่าจะพยุงอยู่เหนือ 1,700 ได้นะคะ
ค่ะมีโอกาสค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณทิพามากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทิพานววัฒนทรัพย์นะคะจาก